สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนะครับควาญหมังชอช้างสุรินทร์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมนะครับ คุณปู่ทองใบนะครับ กับนะครับพ่อควานเสือนะครับอ่า มาได้จังหวะนะครับพ่อควานนะครับ เก็บกวาดนะครับ หลักช้างพอดีเลยนะครับ ผม อ่าก็นะครับ หลังจากที่นะครับทำความคุ้นเคยกันมานานนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ ควานเสือก็นะครับ ก็เลี้ยงนะครับ ปู่ทองใบนะครับ อ่าทักทายกันนะครับ ปูนิ่งนะครับปูนิ่งมากเลยนะครับ ผม สง่างามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ผม เพื่อนเจ้าปะนี่ เพื่อนเจ้าหน้ากระบันกันไป ฮะ อ้วนทวนสมบูรณ์มากเลยนะครับ ปู่ทองใบอ้วนครับ อ่า หัวเชิดนะครับ เวลานะครับ เดินนี่สง่างามมากเลยนะครับ ปู่ทองใบนะครับ ก็นะครับ ได้แวะมานะครับ เจอนะครับ ปู่นะครับรูปโลนะครับนะครับ ช้างนะครับ รูปโลนะครับ ของเรานะครับ ที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะครับ ก็แวะเวียนมาเยี่ยมมาชมได้นะครับ คุณปู่ตอนนี้นิสัยดีนะครับ น่ารักนะครับ เพราะว่านะครับ ตกมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับนะ ตกมันก็นะครับ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขานะครับ ก็จะไม่เป็นไรนะครับ กินหญ้ากินน้ำปกตินะครับ อ่า คุณปู่นี่นะครับ หนุ่มๆก็จะห้าวนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ โอเคแล้วนะครับนิสัยดีนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องเราด้วยนะครับ เกิดนะครับจะนะครับ เก็บนะครับ คลิปนะครับ สวยๆน่ารักนะครับ สง่างามของช้างมาให้ชมนะครับ อ่าปู่ทองใบนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ ควาญหมังชอช้างสุรินทร์ด้วยนะครับ อ่าขอบคุณนะครับพ่อควานนะครับ ควานอนุญาตให้เรานะครับ มานะครับถ่ายคลิปได้นะครับ ขอบคุณนะครับควานเสือครับอ่าพี่ควานขอจบไลฟ์นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครับพ่อควานด้วยนะครับ ผม ก็สวัสดีครับผม